สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผมอยู่กับผม ARCEOOD เองครับก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงการขึ้นเป็นสี่จักรพรรดิของลูฟี่กับบากี้นะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันนะครับผมในวันพีชตอนที่ 1053 นะครับผมก็คือเป็นมังงะนะ ก็มีการประกาศสี่จักรพรรดิคนใหม่นะครับผมซึ่งนั่นก็คือลูฟี่กับบากี้นะครับผม นะในคลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์นะครับผมว่าทำไม2คนนี้ถึงถูกแต่งตั้งให้เป็นสี่จักรพรรดิคนใหม่นะครับผมนะแทนที่บิ๊กมัมกับไคโดที่แพ้ไปนะ ก็อันดับแรกเลยนะครับผมลูฟี่เอาลูฟี่ก่อนนะพระเอกของเรา ลูฟี่เนี่ย นะถ้าเอาวีรกรรมใหญ่ๆเลยแบบวีรกรรมที่เริ่มเป็นที่รู้จักนะครับผมนะผมอาจจะข้ามวีรกรรมบางอย่างของลูฟี่ไปนะครับผมเอาเฉพาะจุดที่มันสำคัญสำคัญนะครับโอเคจุดแรกเลยก็คือ โค่นอาลองนะครับผมก็คือไปช่วยนามิแล้วรับนามิมาเป็นลูกเรืออย่างเป็นทางการ แล้วก็ไปถล่ม NES Lobby ใช่ไหมโค่นคล็อกโคไดอะไรเงี้ย ไปที่เกาะชาบอนดี้ไปต่อยหน้าเผ่ามังกรฟ้าไปป่วนมารินฟอร์ด แล้วก็ ไปโค่นโดฟามิงโก้นะครับผมและสุดท้ายนี่คือโค่นไคโดนะครับผม นี่ก็คือวีรกรรมใหญ่ๆของลูฟี่นะครับผม นะ แล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมลูฟี่เนี่ยเป็นหลานของกราฟนะครับผมเป็นหลานกราฟเป็นลูกดากอนนะ แถมยังเป็นศิษย์ของเลลี่อีกโอ้โหเป็นน้องของเอสอีกนั่นแหละ มันก็ช่วยไม่ได้นะครับผม ว่าทำไมลูฟี่ถึงเป็นสี่จักรพรรดิก็พระเอกเลยนะถ้าพูดง่ายๆก็พระเอกลูฟี่คือมันมีทุกอย่างที่ในเรื่องมันควรจะมีอ่ะคือลูฟี่เนี่ยเป็นคนที่เส้นใหญ่ในเรื่องละเส้นใหญ่ที่สุดในเรื่องละอ่ะผมพูดเลยนะ โอเคครับผม พูดถึงลูฟี่มันก็รู้ๆกันอยู่นะโอเคผมจะ ข้ามไปคนถัดไปเลยนะครับผมคนนี้นี่แหละคือเป็นคนที่ผมอยากจะพูดที่สุดแล้วในคลิปนี้นั่นก็คือบากี้นั่นเองครับผมบากี้นี่นะครับผม สาเหตุที่ขึ้นเป็นสี่จักรพรรดินะครับผมในความคิดของผมเนี่ยเพราะว่าบากี้เนี่ยเรียกว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลมากๆคือถ้าพูดถึงเรื่องอิทธิพลเนี่ยก็เพียงพอที่จะเป็นสี่จักรพรรดินะครับผมแต่ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งแล้วก็ no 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 ไม่มีวันนะครับผม <laughs> คือเหมือนจะเป็นตัวโจ๊กของอาจารย์โอดะซะมากกว่านะเท่าที่โผล่ออกมานะครับผมแต่ในอนาคตไม่แน่นะบางทีอาจจะมีบัฟให้เก่งขึ้นก็ได้นะ แต่ที่รู้ๆคือลูกพี่บากี้ของเราเนี่ยนะมีฮอกฟันไม่เข้าคือนักดาบอันดับหนึ่งฟันไม่เข้าพระเจ้าเป็นไง และที่สำคัญคือไปป่วนมารีนฟอร์ดนะครับผมแล้วทุกคนที่บริเวณนั้นคือเห็นกันหมดนะครับผมก็คือมารีนฟอร์ดเป็นสงครามใหญ่ไง ลูกพี่บากี้เราไปทำอะไรคือทุกคนเห็นหมดเป็นเพื่อนของแชงผมแดงคือท้าทายแล้วก็ได้ลูกน้องจากคุกอิมเพลดาวครับผมเลเวล 5-6 มาเป็นลูกน้องโอ้โห แล้วด้วยความที่ว่าพี่เยเนี่ยไปท้าทายแบบไปพูดคุยกับแชงคูดใช่ไหมแชงผมแดงกับไปท้าหนวดขาวเนี่ยไปแบบไปหือกับหนวดขาวเนี่ยนะลูกน้องมันก็เลยแบบอุ้ยศรัทธาในท่านบากี้อุ้ยท่านบากี้เก่งจังเลย <laughs> อะไรแบบเนี้ย นะ ซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับผมที่บากี้เนี่ยจะกลายเป็นสี่จักรพรรดิคนต่อไปนะครับผมก็คือมาเทียบเท่าแชงเลยคือเรื่องอิทธิพลมีเหมือนแชงทุกอย่างยกเว้นความแข็งแกร่งนะครับผมเนี่ยนะ เคยเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดมาก่อนด้วยเอาเข้าไปดีนะเหมือนกับหนวดดำไงหนวดดำก็เคยเป็นเจ็ดเทพอยู่ช่วงนึงใช่ไหมล่ะ โอ้โห นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะผมรอดูนะครับผมว่าอาจารย์โอดะแกจะเดินเรื่องยังไงแต่ ส่วนตัวผมคิดว่าบากี้เนี่ยในช่วงภาคสุดท้ายเนี่ยบากี้จะมีบทเด่นอย่างแน่นอนไม่เด่นรูปแบบใดก็แบบหนึ่งผมเชื่อว่าอาจารย์โอดะแกคงไม่เอามาเป็นตัวโจ๊กขนาดนั้นหรอกนะ คือตำแหน่งสี่จักรพรรดิมันเป็นตำแหน่งที่เรียกว่าตำแหน่งที่ใหญ่ ใหญ่ที่สุดตำแหน่งหนึ่งในเรื่องนะครับผมพอๆกับพลเรือเอกเรืออะไรอย่างนี้เลยนะดังนั้นแล้วผมคิดว่าอาจารย์โอดะแกคงไม่ใส่บากี้มาเล่นๆหรอกบากี้ต้องมีบทสำคัญอย่างแน่นอนครับผมนะคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะผมก็ อยากทราบความคิดเห็นจากแฟนวันพีชเหมือนกันนะผมเองก็เป็นแฟนวันพีชนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นแฟนเดนตายขนาดนั้นนะครับผม นะข้อมูลตรงไหนที่ตกหล่นไปนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะอาจจะลืมไปบ้างเพราะว่าวันพีชนี่ข้อมูลมันเยอะมากครับผมเยอะจริงๆนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย